จากกระแสข่าวสุดเศร้านักแสดงนักร้องหญิงชื่อดัง นากายามะมิโฮะ เจ้าของบทบาทนางเอกภาพยนตร์รักในตำนานอย่าง The Letter เสียชีวิตในวัย ห้าสิบสี่ ปี ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ได้พบร่างของคุณนากายามะมิโฮะ ในอ่างอาบน้ำที่บ้านพักเขตชิบุย่า ประเทศญี่ปุ่น แต่ยังไม่มีผลการพิสูจน์อย่างเป็นทางการว่าเหตุเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร ล่าสุดนั้น เจ้าหน้าที่ได้เปิดผลพิสูจน์ให้ทราบอย่างชัดเจนแล้วตามรายงานของสื่อต่างประเทศเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบแล้วพบว่า นากายามะมิโฮะ นักแสดงนักร้อง ได้เสียชีวิตจากภาวะช็อกจากความร้อน และการจมน้ำถือว่าเป็นอุบัติเหตุ และไม่พบจดหมายลาเขียนไว้แต่อย่างใด รวมไปถึงไม่พบการใช้สารเสพติด อีกทั้งห้องน้ำนั้นก็ยังล็อกอยู่ด้วย ทั้งนี้สำหรับการเสียชีวิตของนากายามะมิโฮะได้รับแจ้งเหตุเมื่อเที่ยงของวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากที่เธอนั้นไม่ได้ไปขึ้นรถไฟเพื่อไปงานที่โอซาก้าตอน เก้าโมงตามนัด และเมื่อเธอไม่ได้มาปรากฏตัว ทีมงานก็ไปตามที่บ้าน จนได้พบว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งพบร่างของเธอนั้นหมดลมอยู่ในอ่างอาบน้ำ แต่ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้พิสูจน์ชัดเจนถึงเหตุเสียชีวิตของเธอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ